เตรียมตัวครับทำงานอีกแล้วครับรถคอกเตี้ยหาเงิน วันนี้ใส่น้อยครับใส่แค่ตันกว่าๆสบายมากสำหรับ แหนบที่สามารถรับน้ำหนักได้4 ตัน ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัวที่จะออกเดินทาง เตรียมตัวที่จะออกทำมาหากินอีกแล้วเช็ครถกันนิดนึง วอร์มเครื่องกันนิดนึง อีซูซุ 3,000 เตรียมลุยแล้วครับสายหาเงิน ล้อหน้า14ใส่5รู ใส่ spacer เข้าไป ต้องใส่ spacer ถ้าไม่ใส่ spacer ไม่ได้ ใส่ spacer 6 ออก 5ตรวจเช็คกันนิดนึง สู้ๆครับวันนี้ ใส่แค่ตันกว่าๆวิ่งสบายๆขาไปไม่ต้องปล่อยลมครับ ลม130ก็โอเค เพราะช่วงนี้ฝนไม่ตกแต่ถ้าเกิดฝนตกนี่ต้องปล่อยลมเหลือสัก100เดียวพอครับ เรื่องยางเรื่องการบรรทุกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเราต้องใส่ใจด้วยนะฮะ บรรทุกน้ำหนักน้อยนะฮะควรที่จะใช้ลมน้อย ถ้าเราบรรทุกน้ำหนักเยอะเราก็ควรใส่ลมเยอะครับ ฮัลโหล ออกกำลังจะออก เท่าไหร่อ่ะ โอเคพอดีแม่โทรมา เตรียมตัวครับวันนี้ใส่น้ำหนักน้อยงานออกเร็วด้วยวิ่งสบายๆชิวๆ ใส่ยางใหญ่นะฮะนิ่มครับ ไม่ได้ใช้ล้อ17ล้อ18นะฮะล้อ14ครับยางนิ่ม วิ่งสบายครับ ขับทางไกลไม่เหนื่อยนะฮะ ขับรถทางไกลๆ วิ่งเหนื่อยๆก็ไม่ไหวนะฮะไม่สามารถควงเที่ยวได้ เมื่อวานก็วิ่งงานฮะวันนี้ก็วิ่งงานต่อช่วงนี้มีงานเยอะทุกวันครับก่อนตรุษจีนนะฮะ อีซูซุสายลุย สายบรรทุกสู้ๆครับ มั่นใจเมื่อใช้อีซูซุ อีซูซุนี่ประหยัดน้ำมันดีนะฮะ ประหยัดน้ำมันดีมากเลยไปครับเตรียมตัวหาเงินกันดีกว่ารักนะจุ๊บๆ